สวัสดีค่ะ วันนี้ โมเมนต์ ชาแนล ขอพาทุกท่านไปรู้จักกับออกญาเสนาภิมุข ยามาดะ นางามาสะ เกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่สมเด็จพระนเรศวรครองราชสมบัติ ย้อนเวลากลับไปในครั้งอดีต ยามาดะ นางามาสะนั้น อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น เคยมีหน้าที่ต้อยต่ำ เป็นแค่คนหามเสลี่ยง ให้กับโอคุโบจิ เอมอง เจ้าแห่งแคว้นซุนซู หลักฐานแต่ละแหล่งให้ที่ไปที่มาของการมากรุงศรีอยุธยาของยามาดะ นางามาสะที่แตกต่างกัน แหล่งแรกนั้นได้กล่าวว่า ยามาดะ นางามาสะได้เดินทางออกจากญี่ปุ่น เพื่อที่จะแสวงหาโชคเอาข้างหน้า โดยเข้ามาค้าขายในกรุงศรีอยุธยา ส่วนหลักฐานอีกแหล่งหนึ่งได้กล่าวว่า ยามาดะได้เดินทางมาพร้อมคณะทูตจำนวน หกสิบ คน ที่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมส่งไปถึงเมืองเอโดะ โตเกียวในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งถูกระบุว่าอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ยามาดะ นางามาสะ ซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงข้าราชการชั้นผู้น้อย ได้รับราชการในกรมอาสาญี่ปุ่น ซึ่งต่อมาได้เป็นผู้นำของทหารอาสาญี่ปุ่น ต่อจากอิคิคิวเอมอง ซึ่งมีตำแหน่งเป็นออกขุน ภายหลังได้เลื่อนเป็นออกหลวง ซึ่งต่อมายามาดะ นางามาสะ ได้เป็นผู้นำชุมชน โดยมีบรรดาศักดิ์เป็นขุนชัยสอน แต่ก็ยังสับสนกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ว่า น่าจะเป็นชื่อบรรดาศักดิ์ว่า ขุนชัยสุระ เพราะตรงกับทินนามในกฎหมายตราสามดวง และต่อมาประมาณ ห้า ปี ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นออกหลวง ซึ่งในที่สุดก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้ากรมทหารอาสาญี่ปุ่น ในชื่อตำแหน่งออกญาเสนาภิมุข ซึ่งนักประวัติศาสตร์คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า และอย่างช้าที่สุดก็ไม่เกินพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทำให้ชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาต่างยกย่องให้ท่านเป็นยอดคน ในบางตำนานก็กล่าวเลยเถิดว่าท่านได้เป็นถึงสมุหนายก แต่อย่างไรก็ตาม ขั้วอำนาจที่ดูเหมือนจะชัดเจนในยุคของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ก็มียามาดะ นางามาสะ ซึ่งเป็นออกญาเสนาภิมุขที่นับว่าเป็นขั้วอำนาจหนึ่ง และเป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญในยุคเปลี่ยนผ่านของรัชกาล ซึ่งออกญาเสนาภิมุขนั้นได้มีส่วนร่วมกับออกญาศรีวรวงศ์ในการรวมอำนาจและส่งต่อให้กับสมเด็จพระเชษฐาธิราช อีกทั้งได้ร่วมกับออกญาศรีวรวงศ์ปราบกบฏพระศรีสิน ซึ่งก็เป็นที่รู้กันค่ะว่าในยุคของสมเด็จพระเชษฐาธิราชนั้น บางตำรายังถือว่าท่านเป็นยุวกษัตริย์ ซึ่งในบางหลักฐานนั้นได้กล่าวเลยเถิดไปถึงการให้อำนาจกับออกญาเสนาภิมุขเป็นผู้สำเร็จราชการแทน หรือในเรื่องของการสลับสับเปลี่ยนกันบริหารบ้านเมืองกับเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ สองขุนนางนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยลงรอยกัน ถึงแม้จะร่วมมือร่วมใจกันช่วยสมเด็จพระเชษฐาธิราชให้ได้ขึ้นครองราชสมบัติ แต่หลักฐานบ่งชี้ว่าทั้งสองคนไม่ได้ลงรอยกันค่ะ ซึ่งออกญาเสนาภิมุขนั้นต้องออกจากกรุงศรีอยุธยาไปเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช โดยหลักฐานนั้นให้รายละเอียดว่าเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์กับขุนนางในราชสำนักได้บีบบังคับให้ออกญาเสนาภิมุขกับทหารอาสาญี่ปุ่นในบังคับบัญชาทั้งหมดออกไปจากกรุงศรีอยุธยา โดยอ้างว่าออกญานคร เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชเป็นกบฏให้ออกญาเสนาภิมุขเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นออกญานคร นำทหารญี่ปุ่นทั้งหมดลงไปปราบปรามเมืองนครศรีธรรมราชให้เรียบร้อย แต่จริงๆแล้วทางเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช คือออกญานครคนเก่า ซึ่งน่าจะมีชื่อว่าพระยาแก้ว จริงๆแล้วท่านไม่ได้คิดกบฏ แต่ติดศึกกับทางปัตตานี ยังไม่ได้ขึ้นไปถวายน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่กรุงศรีอยุธยา ซึ่งน่าจะเป็นในครั้งที่สมเด็จพระเชษฐาธิราชขึ้นครองราชสมบัติเลยเป็นข้ออ้างให้เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์รับสั่งให้ออกญาเสนาภิมุขนำทัพไปปราบปราม เมื่อเจ้าพระยานครคนเก่าได้ข่าวว่าออกญาเสนาภิมุขกำลังลงมาเมืองนครศรีธรรมราช ออกญานครคนเก่าจึงหวังจะให้ออกญาเสนาภิมุขช่วยคุ้มครองตนจากพระราชอาญาในครั้งนี้ เพราะตนเองไม่ได้คิดกบฏตั้งแต่แรก โดยตามหลักฐานของชาวต่างชาติ กล่าวว่าทหารญี่ปุ่นคงเป็นที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมากในขณะนั้น เพราะเมื่อออกญาเสนาภิมุขเคลื่อนทัพมาถึงนครศรีธรรมราช ปรากฏว่าไม่มีใครแสดงท่าทีว่าจะมีการก่อกบฏเลย แต่ออกญาเสนาภิมุขก็ยังสามารถหาคนที่แสดงท่าทางที่กระด้างกระเดื่อง หรือคิดจะก่อการกบฏได้ แล้วจึงจับลงโทษถึงตาย หรือยึดทรัพย์สิน แล้วเอาทรัพย์สินมาแบ่งปันกันในหมู่ขุนนางญี่ปุ่น ในเวลาไม่นาน สถานการณ์ในเมืองนครศรีธรรมราชก็สงบเรียบร้อย ออกญาเสนาภิมุขก็กลายเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช และด้วยคำขอร้องจากออกญานครคนเก่า ออกญาเสนาภิมุขจึงตั้งออกญานครคนเก่า ขึ้นเป็นหัวหน้าที่ปรึกษา ทั้งนี้หากเป็นการแสดงถึงการให้ความสำคัญกับคนในท้องถิ่น เพื่อที่จะไม่ให้มีใครในท้องถิ่นต่อต้าน และแผนการในครั้งนี้ของเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ หรือต่อไปในอนาคตก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ ก็ได้ถูกตีความว่าทำไมออกญาเสนาภิมุขต้องมาอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งก็ได้มีการตีความไว้สองแบบ แบบแรกนั้น นักประวัติศาสตร์ให้ความเห็นว่าพระองค์น่าจะต้องการเคลียร์ออกญาเสนาภิมุข ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจของกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นออกไป เพื่อที่ตนเองจะได้รวบอำนาจ หรือเป็นขุนนางใหญ่ในกรุงศรีอยุธยาแต่เพียงผู้เดียว ส่วนแบบที่สองนั้น ให้เหตุผลของการกระทำว่าการกระทำในครั้งนี้ของเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์นั้น เป็นความไม่ไว้วางใจของข้าราชการในกรุงศรีอยุธยา ที่มีต่อชาวญี่ปุ่น ซึ่งไม่น่าจะเป็นที่ไว้วางใจค่ะ เนื่องจากเคยมีประวัติก่อการกบฏ บุกพระราชวังหลวงมาแล้วถึงสองครั้ง นอกจากนี้ประสิทธิภาพในการออกรบก็มีมากกว่าคนในพื้นที่ จึงอาจจะกลายเป็นหอกข้างแคร่ต่อสมเด็จพระเชษฐาธิราช แต่อย่างไรก็ตามในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นมา ก็ได้มีการสร้างภาพยนตร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ายามาดะ นางามาสะ หรือออกญาเสนาภิมุข เป็นบุคคลผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดีและกล้าหาญ ในขณะที่ออกญากลาโหมสุริยวงศ์ เป็นผู้ทรยศ และถูกตราว่าเป็นออกญากลาโหมผู้ทะเยอทะยาน แต่อย่างไรก็ตาม ออกญากลาโหมสุริยวงศ์ก็ได้กุมอำนาจ และในที่สุดก็มีเรื่องวุ่นวายในกรุงศรีอยุธยา เมื่อสมเด็จพระเชษฐาธิราชเกิดผิดใจกับเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ จนเสียทีให้เจ้าพระยากลาโหมผู้นี้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์และขุนนาง ก็ได้อัญเชิญพระอนุชาของสมเด็จพระเชษฐาธิราชขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ในขณะที่มีพระชนมายุเพียงแค่เก้าพรรษาแต่ยุวกษัตริย์พระองค์นี้ยังมีพระชนมายุน้อยจนเกินไป จนทำให้กรุงศรีอยุธยาเกิดความวุ่นวายอีกครั้ง เมื่อเหล่าขุนนางต่างไม่เห็นชอบ และไม่สนับสนุนพระมหากษัตริย์ผู้มีอายุน้อย ด้วยวัยที่ไม่สามารถว่าราชการแผ่นดินได้ จึงพากันขอให้เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ก็บ่ายเบี่ยงอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดก็ทรงยอมที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเราก็กลับมาทางด้านของยามาดะนางามาสะ หรือออกญาเสนาภิมุขที่ได้ครองเมืองนครศรีธรรมราชอย่างราบรื่น ตามหลักฐานของชาวต่างชาติกล่าวว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงไม่พอพระทัยเลยกับความสำเร็จของยามาดะ หรือออกญาเสนาภิมุขที่ได้ขึ้นเป็นเจ้าพระยานคร ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะพระองค์หวังจะยืมดาบฆ่าคน แต่ทำไม่สำเร็จ พระองค์ทรงแสดงท่าทีว่าพอพระทัย และทรงยกย่องออกญานครมากมาย นอกจากนี้ยังทรงพระราชทานสิ่งของและหญิงสาวหลายคนไปให้ เพื่อเป็นการปูนบำเหน็จความดีความชอบในครั้งนี้ด้วย โดยตั้งใจให้ออกญานครแต่งงานกับหญิงสักคนที่พระราชทานไปให้ แต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ทรงให้ออกยาพระคลัง ส่งหนังสือรับไปให้ออกญานครคนเก่า ด้วยเนื้อความมีอยู่ว่า หากสามารถกำจัดชาวญี่ปุ่นออกไปได้ ก็จะได้รับตำแหน่งกลับไปเป็นเจ้าเมืองนครอีกครั้ง และเมื่อของกำนัลทั้งหลายถูกส่งไป ข่าวเรื่องพระอาทิตยวงศ์ที่ถูกสำเร็จโทษก็ไปถึงเช่นเดียวกัน ครั้งนั้นทำให้ออกญานคร ยามาดะนางามาสะเสียใจมาก ถึงกับเผลอออกอาการไม่พอใจสมเด็จพระเจ้าปราสาททองออกมา แต่พอรู้สึกตัวก็กลับมาแสดงท่าทียินดีต่อการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเรื่องราวการออกกิริยาอาการความขัดแย้งระหว่างยามาดะนางามาสะกับเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์หรือสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั้นก็ไม่ได้เป็นครั้งนี้ครั้งแรก ซึ่งหลายครั้งมากที่แสดงท่าทีอย่างออกนอกหน้า ถึงจุดยืนของตนที่มีความจงรักภักดี และชอบขัดแย้งกับเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์หรือสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเมื่อเสียใจกับคนที่ถูกเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ฆ่า แอดมินขอสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในช่วงปราบกบฏครั้งแผ่นดินสมเด็จพระเชษฐาธิราช ยามาดะ นางามาสะก็ร้องไห้อย่างเปิดเผย ซึ่งบางครั้งแสดงออกต่อหน้าสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง หรือเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ด้วยค่ะ จึงถูกเพ่งเล็งจากสมเด็จพระเจ้าปราสาททองโดยเหตุผลทั้งหมดนี้ทำให้ยามาดะ นางามาสะเป็นคนที่ไม่สามารถอ่านออกได้ เพราะไม่รู้ว่าฝักใฝ่อยู่ฝ่ายไหนกันแน่ จึงทำให้เป็นที่ไม่น่าไว้วางใจ และในขณะเดียวกัน ช่วงที่ยามาดะ นางามาสะขึ้นเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ก็ได้ทำสงครามปราบกบฏปัตตานีหลายครั้ง มีครั้งหนึ่งได้รับบาดเจ็บถูกอาวุธที่เท้าหรือขานี่ล่ะค่ะแต่ด้วยยาที่ออกพระนริศนำมาให้ ส่วนบางหลักฐานกล่าวว่าเป็นหมอหลวงจากกรุงศรีอยุธยาลงไปรักษา ก็สามารถบรรเทาความเจ็บปวด แผลนั้นก็สมานตัวอย่างรวดเร็ว ออกญานครจึงให้จัดงานเลี้ยงฉลอง ในโอกาสที่ตนแต่งงานกับนางที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระราชทานมาให้ งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างน่ารื่นรมย์ทุกคนล้วนสนุกสนาน แต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ตามการจดบันทึกของชาวต่างชาติ ได้กล่าวรายละเอียดว่า ออกพระนริศเป็นคนวางยาพิษในยาที่ใส่แผล ซึ่งบางตำรากล่าวว่าเป็นพิษของงู และแล้วนี่ก็คือวาระสุดท้ายของยามาดะ นางามาสะ เจ้าพระยานครก็สิ้นชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีอนุสรณ์สถานที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงประวัติศาสตร์ในช่วงนี้ และด้วยเหตุการณ์นี้ส่งผลให้ความมั่นคงทางด้านอำนาจของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองมากขึ้น แต่ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยากำลังมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินต่อเนื่องกันหลายครั้ง และมีหนำซ้ำยังมีการเปลี่ยนราชวงศ์ด้วย ซึ่งเหตุการณ์ความไม่สงบนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่กรุงศรีอยุธยาเท่านั้น เพราะในขณะที่กรุงศรีอยุธยากำลังระส่ำระสายอยู่นั้น เหตุการณ์ความไม่สงบในพุกามประเทศ หรือพม่า ก็ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ